มีคนบอกว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกลองถามผู้ช่วยอัจฉริยะกันไหมครับ hey Siri
คุณคิดว่าฉันคือสิริหรอคะ เป็นคำชมที่ดีมากเลย ดีใจเหมือนได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเลยค่ะ
เราลองมาถามคำถามกันนะครับ ฉันจะได้รับเงินชราภาพคืนก่อนกำหนดหรือไม่
ข้อมูลที่พบนะ
ฉันจะได้รับเงินชราภาพคืนก่อนกำหนดหรือไม่
ตามกระปุกมันนี่ สรุปก็คือเรายังไม่สามารถขอคืนเงินบำนาญชราภาพก่อนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีได้ยกเว้นกรณีกลายเป็นผู้พิการหรือเสียชีวิตแล้วทายาทจึงได้รับขณะเดียวกันยังต้องติดตามต่อไปว่าในอนาคตจะมีการขยายอายุรับเงินชราภาพจาก ห้าสิบห้า ปีเป็น หกสิบ ปีเพื่อให้สอดคล้องกับสังคมผู้สูงอายุด้วยหรือไม่
เย้สิริยังรู้เลยนะครับ